สวัสดีครับ พบกับคลินิก IVIVA POLY CLINIC สหคลินิกนครปฐมครับ วันนี้เราจะมารู้จักภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายกันนะครับ สงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันคืออะไร ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะครับ เกิดจากการที่เลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะเพศไม่เพียงพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขณะมีเพศสัมพันธ์ หรือขณะที่เรามีการปัสสาวะนะครับ ซึ่งการที่เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศไม่เพียงพอขณะมีเพศสัมพันธ์นะครับ จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะผิดปกติของการแข็งตัว ในเชิงของปัสสาวะนะครับสำหรับผู้ชายที่มีอายุมากนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของปัสสาวะนะครับ เช่น การปัสสาวะเล็ด การปัสสาวะไม่สุด หรือการมีอาการเสียวหลังจากการปัสสาวะเสร็จครับ โดยจะเป็นการใช้เครื่อง Shock Wave Therapy นะครับ ไปกระตุ้นบนอวัยวะเพศของผู้ป่วย รวมถึงกล้ามเนื้อรอบๆอวัยวะเพศนะครับ เป็นผลให้เกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ และซ่อมแซมหลอดเลือดที่เสียหาย ที่เป็นผลทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้ไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งเป็นหลักการในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศแบบธรรมชาตินะครับ ส่งผลให้มีการไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้น ทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะเพศได้เพียงพอนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้การแข็งตัวดีขึ้น นานขึ้น รวมไปถึงเรื่องของปัสสาวะนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะไม่สุด และมีอาการเสียวหลังปัสสาวะครับ ทางคลินิกเรานะครับจะรักษาด้วย Shock Wave Therapy นะครับประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ โดยผู้เข้ารับการรักษาเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนมีแรงกระแทกเบาๆบริเวณอวัยวะเพศ หรือกล้ามเนื้อรอบๆอวัยวะเพศนะครับ แต่ว่าจะไม่รู้สึกเจ็บ โดยในการทำ Shock Wave Therapy นะครับในการแก้ปัญหา อี ดี หรือว่า Erectile Dysfunction นะครับ จะทำโดยนักกายภาพบำบัดของคลินิกนะครับ โดยการรักษา อี ดี นะครับ จะแนะนำให้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยทำ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เพื่อฟื้นฟูนะครับ ในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ และเรื่องของปัสสาวะเล็ดด้วยนะครับ